จะอยู่ทางขวา
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลามาเร็วหน่อย หมอนัด เอ่อ เก้าโมงยี่สิบ นะคะ แต่ว่ามาถึง เก้าโมงห้านาที ข้อมูล เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แทบี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีดตัว <sighs> วัคซีนกันนะคะ ว่าจำชื่อวัคซีนไม่ได้สักทีหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ แล้วก็มีผู้ชายมานั่งรอ มีผู้ชายของฉัน <laughs> มานั่งรออยู่ตรงนี้ มองไม่เห็นใช่ไหม แสงแดด นี่ สวย นะคะ นี่ไง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาฉีดวัคซีนกันนะคะ สวยไหม นี่ ทิวลิป แม่ หอมหอมอยู่ หอมอยู่ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ กอเบลเฮิมเลย เดี๋ยวให้ดูกอ นี่เป็นไง ตามนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรายงานตัวก่อน ว่าจะมาฉีดวัคซีนนะคะ มีวัคซีนสี่ตัว เราก็เลือกเอาว่าเราจะฉีดตัวไหนนะคะ ตอนนี้มาถึงข้อมูลแทบบี้แล้ว เนเชีย
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ถึงแล้ว ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ติด จี พี เอส กับอันนี้ไป มีโทรศัพท์สองเครื่อง ก็ตามนั้นเลยนะคะ เราก็จะไปเข้าคิว อ่า ที่คอมมูนแทบบี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่า ปึ๊บ มีป้าย นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ ป้ายฉีดวัคซีนที่นี่แล้วนะคะ ตามนั้นเลย แทบบี้คอมมูน ปึ๊บ แล้วก็มาถึงอันนี้แล้วนะคะ ฉีดวัคซีนนะคะ มีสี่ตัว ไม่ใช่แอสตราเซเนกา แล้วก็นี่ เห็นไหมคะ ตามนั้นเลยค่ะ แล้วเราเจอกันนะ โอเค บ๊ายบาย take care ค่ะ สวัสดีค่ะ